ชีวิตคนเรานะคะมันต้องเหนื่อยแลกกับความสุขอยู่แล้วพี่น้องคะ เป็นอย่างยายจ๋าจังว่าสังซี่แม่นบอเอาจริงๆนะหัวอกคนเป็นแม่ในต่างแดน ความสุขความอบอุ่นที่จะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องหาสิ่งที่เสริมสร้างเนาะสีสันให้กับครอบครัวอย่างวันนี้ นะลูกสาวยายจ๋าเนี่ยอยู่ใกล้กันก็จริงนะคะแต่ถ้าไม่มีอาหารการกินหรือชวนมาสังสรรค์เหมือนกับบ้านใครบ้านมันแบบฝรั่งเนาะ เอาแบบสไตล์ฝรั่งเลยนะคะ และ เอาจริงมันก็เป็นสิ่งดี สำหรับตัวยายจ๋าเองถ้าลูกสาวบอกแม่ มีอะไรกินป่ะถ้ามีอะไรกินก็จะไปหา <laughs> พูดตรงๆถ้าไม่มีอะไรกินลูกก็ไม่มานะถ้าเราเหนื่อยเราก็บอกว่าเฮ้ย ไม่ต้องมาวันนี้ขี้เกียจทำหรือถ้าเราอยากให้ลูกมาก็จะกินอะไรล่ะวันนี้เดี๋ยวจะทำให้กินมันก็ต้องเป็นเมนูที่เขาอยากกินด้วยนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นชีวิตไม่ว่าอยู่ที่ไหนการเหนื่อย เพื่อแลกแห่งความสุขความสุขสีสันก็คือลูกหลานหัวอกหัวใจของตัวเองไม่ว่าสามีเหมือนกันก็คือการดูแลซึ่งกันและกันเนาะผูกพันกันด้วยมุมนี้เราหัวอกคนเป็นแม่นะคะมีลูกมีหลานมาก็มีรอยยิ้มเป็นการ สัมพันธ์ใช่ไหมผูกพันดึงเขาให้เข้าหาเราโลกปัจจุบัน บ่มีกับข้าวล้อเขาบ่มาหาได้พี่น้อง ล้างหอยล้างหอยนะคะ ล้างหอยล้างหอยต้มขนมจีนเอาโวยวายซะแล้วมาดูหน้ากันหน่อยสีสันชีวิตคำว่าครอบครัวมันมีทุกรสชาติก็แบบนี้แหละนี่คือครอบครัวยายจ๋านะคะคิดถึงฝรั่งน้อยเจอน้องยาดาคิดถึงปาวินอาแหวนอาแหวน เลี้ยงน้องยังไงเอาจุดใส่ปากเร็ว <laughs> โอ้โหยายจะเข้าครัวทำกินแล้ว โอป้าซอระขึ้นกินเจอโอเค <laughs> จะเข้าครัวเมื่อกี้นี่ทำเป็นนิ่งนะคะจะได้กินไหมพี่น้องดูซินี่ <laughs> เอาจริงๆนะคะในมุมมองของชีวิตครอบครัว ลูกหลาน ถ้าเอาจริงๆถ่ายทุกมุมมองโห้ยเจ้าเอ๋ยมีสารพัดนั่นแหละให้คิดถึงตัวเองเนาะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เบิงหน้าโคโค่ <laughs> แม่ไปซื้อของยังไม่มายายจ๋าเมื่อกี้เห็นเขานิ่งไปว่าจะเข้าครัวสักหน่อย ไว้อ่ะคุยกันต่อคุยกันต่อ ต้มขนมจีนนะคะคนไทยเราก็ต้องอดห่อไม่ได้เนาะ ทำไปคุยไปพี่น้องขา ชีวิต ความสุขแลกมากับความเหนื่อย นะคะรอยยิ้ม แลกมานะคะจากความเข้าใจ ห่อเดียวกลัวไม่พอต้ม2ห่อได้ เหลือทำอย่างอื่นได้นะคะ จากความเข้าใจนะ แต่บอกเลยว่าการเลี้ยงลูกหรือ ไม่ว่าสามีอ่ะครอบครัวนะคะ มันไม่มีหรอกไอ้ที่ถูกกันตลอดเวลาเนาะ แต่สิ่งไหนที่เราจะมาบวกลบคูณหารกันว่า อันไหนช่างมัน อันไหนที่จะต้องเคลียร์นะคะเหมือนยายจ๋ากับลูกเนี่ยเนาะก็กับสามีเช่นกันนะชีวิตเราเรียนรู้ไปกันยันตาย ไม่ได้มุมแค่ผัวกับเมีย มุมเรากับลูกเช่นกันอย่าลืมสมัยก่อนเขาเด็ก เขาเป็นลูกเราที่ไม่มีสมองเพิ่ม กินเที่ยวโรงเรียนนะคะนอน พอเขามีคู่ขึ้นมา เขามีลูกมีแฟนเข้ามาละและแฟนของเขานี่ก็เป็นจุดหนึ่งเด็ก นะลูกดีกับเราขนาดไหนในมุมอยู่กับเรามันจะไปอีกแบบนึงแต่พอชีวิตเขามีคู่เขาเจอคู่ดี ถ้าลูกเถียงเราคู่เขาจูนในทางที่ดี นะยังงั้นให้ข้อคิดกันดีๆมันก็จะดีแต่ถ้าไปเจอคู่ที่แสดงออกลากลูกเราไปทางเขา พูดเอาตรงๆจากความเป็นจริงที่เจอนะคะลูกเราก็จะเปลี่ยนไปจากหน้ามือที่เคยเป็นลูกเชื่อฟังพ่อแม่ก็จะเปลี่ยนไปทันทีเขาจะเชื่อคู่ของเขา นะคะทุกอย่างที่ยายจ๋าพูดเนี่ยสัมผัสมาด้วยตัวเองแต่สุดท้ายแล้วทั้งนี้ทั้งนั้น ชีวิตระหว่างที่เขาเจอและเขาเปลี่ยนแปลงไปนะมันเป็นชีวิตที่เขาเรียนรู้ของเขา นะเพราะทุกคนเลือกคู่ยายจ๋าใช้อย่างนั้นเลยลูกยายจ๋าก็เช่นกันสุดท้ายชีวิตเขาไม่สมหวังถอยหลังมาแม่ห่วงได้ แบบห่างๆช่วยได้ยามตกยากหรือลำบากและกำลังใจ บางครั้งการจะลากดึงลูกให้ตามแนวที่มันถูกต้องและให้เขาไม่เจ็บเนี่ย ไม่มีใครฟังย้อนมองถึงเราเช่นกันนะ เนาะเพราะชีวิต ลูกเลี้ยงได้แต่ตัว เลี้ยงได้แต่ตัวหัวใจเป็นของเขา และประสบการณ์ของเขาต้องเจ็บต้องเจอต้องได้ด้วยตัวเองและเด็กสมัยนี้บอกเลยว่าเราจะมาจุนเจียหรือนึกถึงแบบเรากับครอบครัวเมืองไทยหรือว่าพ่อแม่ อย่างที่เราทำมันคงยากและแตกต่างและเราก็ไม่หวังหรอกเอาจริงๆจะใช้คำนี้เลยนะคะขอให้เขา สู้ชีวิตได้ ของตัวเองไปข้างหน้าได้ให้รอดอันนั้นก็คือสิ่งที่ยายจ๋าต้องการเนาะ แต่มันก็ต้องใช้เวลาวัดกันไป ครอบครัวจะอบอุ่นได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจ มันไม่ได้ตลอดเวลาหรอก เอาจริงๆเลยนะคะเราสร้างให้มันมีความสุขมีอบอุ่นพยายามที่อันไหนถอยได้ถอย อันไหนชนได้ต้องชนบางครั้งนะคะยายจ๋าก็ใช่ว่าจะปล่อยวางทุกเรื่องเนาะ มันต้องเป็นแบบนี้ บางครั้งเรายอมรับโอเค บางครั้งสิ่งไหนที่ไม่ใช่เขาก็ต้องยอมรับบ้างแต่ถ้าลูกเนาะสามีครอบครัวมีมุมแลกซึ่งกันและกันเราก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ แข็งกันจนเกินไปเนาะ แข็งกันจนเกินไปลูกเขาก็ยิ่งห่างไกลไปทุกวันยิ่งโลกปัจจุบัน <laughs> เราต้องใช้ลูกระบบ พูดเพราะปลอดลูกมาหาด้วยการ ทำอาหารให้กิน <laughs> ย่านเขาบ่พาหลานมาหาพี่น้อง ผู้ใดเป็นยังค่อยแดอาเราสู่กันฟังนะคะ ชีวิตเรียนรู้จริงๆ พูดเลยว่า วันนี้ยังไม่มีคำพูดหนึ่งที่จะบอกว่าโอ้ ฉันรู้ทุกอย่างฉันผ่านแล้วทุกอย่างในครอบครัวฉันโอเค คำนี้บอกเลยว่า เรายังพูดไม่ได้ ยายจ๋าเชื่อเลยว่าทุกคนพูดไม่ได้ นะสุดท้าย วัดกันด้วยชีวิต วัดกันด้วยต่อเมื่อ เราจากไปนั่นแหละ นะอารมณ์เขาอารมณ์เรา ยามเราเจ็บป่วยเราน้อยใจเราเรียกหาลูกถ้าลูกเขาไม่ว่างไม่มีเวลาวิ่งมาเราจะมานั่งเสียใจก็ไม่ได้ มองสภาพความเป็นจริงนะคะ ถ้าเราอยู่กับความเป็นจริง กับทุกสถานการณ์ของเราได้อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ไม่ งอนไม่เสียใจไม่น้อยใจแล้วก็รักษาใจกายไว้ มันต้องทำอย่างนี้จริงๆโอ๊ยตายแล้ว หอยยังอยู่ ขนมจีนก็พอแล้ว ชีวิตของคนเรามันไม่ได้ทุกอย่างหรอกน้องคะ ถ้าเราวัดด้วยตัวเราเองเนาะ หวังมากยิ่งเจ็บ หวังมากยิ่งทุกข์ แต่ถ้าเรามองอย่างเข้าใจแล้วปล่อยวาง อันนั้นแหละจะทำให้เราสุขที่แท้จริง นะคะกับคำว่าครอบครัวเนาะ อันนี้ยายจ๋าจะหั่น อันนี้ไว้ใส่หอยนะคะ กับคำว่าครอบครัวลูก และก็สามีเช่นกันเพราะฉะนั้นวันไหนที่มีโอกาสที่ทำให้เราเจอกันแล้วมีความสุข ทำในทุกๆวันให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มซึ่งกันและกัน นะคะทำได้ทำ เพราะนั่นคือยาชูกำลังยามเราหมดแรงหมดกำลังใจพี่น้องเอ้ย อีหลี ยิ่งเราแก่เฒ่าไปเนี่ยอย่าลืมว่าหนึ่งสุขภาพร่างกายเราก็เริ่มไม่ดี เนาะเริ่มเหนื่อยล้าแล้วทีนี้สองพอเราเริ่มมีสุขภาพไม่ดีแก่แล้วลูกเต้าเขาก็เริ่มมีภาระในช่วงที่วิ่ง ของชีวิต ความรับผิดชอบของเขาเรามีเวลาว่างเราก็จะมานั่งน้อยใจทบทวนนู่นนี่นั่น นะคะ แต่ถ้าน้อยใจแล้วแสดงออกในมุมที่อ้อน จนเกินไป ถ้าเจอลูกที่เข้าใจนะ มันก็จะดีไปแต่ถ้าเจอลูกที่เขาแข็งแล้วเขาต้องรับผิดชอบแล้วตอบกลับแบบเจ็บๆผู้นึกถึงยายเมืองไทยเลยคำนี้ บ่มีผู้ใดเข้าใจยายดอก <laughs> มันยิ่งจะเศร้าเพราะฉะนั้นเราต้องถอยหลังเข้มแข็งที่สุดของที่สุด เนาะแล้วก็ยอมรับความเป็นจริง เราก็จะอยู่กับมันอย่างมีความสุขพี่น้องเอ้ยนี่แหละความสุขแลกมาด้วยความเหนื่อย แต่ความเหนื่อยนั้น มันจะมีเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ที่ทำให้เรามีเป็นยาชูกำลังได้ เป็นบางครั้งคราวเนาะ เอางี้แล้วกันนะคะบวกลบคูณหารเรายังมีรอยยิ้มเรายังมีลูกหลานมากินข้าวกินปลา กับเรากระชื่นใจแล้วพี่น้องว่าแล้วก็ไปเนาะอยากให้ทุกคน ปล่อยวางทุกเรื่องราวไม่ว่าเราอยู่มุมไหนชีวิตเรามาอยู่ตรงนี้ป้าๆแม่ๆที่คุยกันสิ่งไหนที่ค้างคาใจรู้สึกอึดอัดคำว่าอึดอัดคือความคิดที่เราไม่พูดไม่จาแต่นิสัยยายจ๋าไม่ใช่ไง คิดอะไรพูดเลย ถ้าเขารับได้ก็รับรับไม่ได้ยายจ๋าปล่อยเลยนะเพราะยายจ๋าเคลียร์ในหัวใจแต่เราก็ต้องมองกาลเทศะคือช่วงจังหวะไหนที่เราจะคุยได้ไม่ว่าลูกหรือผัว นะ ดูหน้าตาเขาด้วยว่าในช่วงไหนเพราะชีวิตเขาอย่างลูกสาวยายจ๋า มีหลานคนที่3เขามีปัญหาไหมภาระหน้าที่เขาไหมในส่วนไหนนะคะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเราไม่มาพูดกับลูกกับเต้าอยู่แล้ว นะ <laughs> ไม่ได้มาเหนื่อยตรงนี้แล้วนะคะแต่มันก็มีเรื่องจุกจิกที่เรามองไม่ถูกใจในมุมที่เขา เรียกว่าไม่ถูกต้องในชีวิตของเขาแต่เขาก็ยังรั้นอยู่แต่สุดท้ายแล้ว ยังไงยังไงก็ต้องปลงชีวิตใครชีวิตมันเราต้องทำเท่าที่เราทำได้ นะอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้แล้วก็สุขต้องหาเพื่อเติม สีสันให้กับคำว่าครอบครัวมีเขามีเราเป็นบางครั้งคราวอันนี้ก็สุดยอดแล้วคำว่าครอบครัวพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็ไปเด็กน้อยมาแล้วก็จะเตรียมกินแล้วนะคะอบหอยร้อนๆแป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวจะได้น้ำจิ้มขนมจีนแล้วจ้า